มึงมาสี่กูมาสองอ่ะมึงปากดีใส่กูอ่ะ
แยกแอปไว้ดิ แยกแอปแอปไว้เดี๋ยวฟังเอง
สัตว์ ก็มาเถอะกระจอกชิบหายมึงอ่ะ ช้าดิ จอกว่ะไอ้สัตว์เอ็นนายเหรอไอ้เหี้ยว่าวันก่อนปากดีเหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โง่
พี่
โอ้
โอ้ยเหี้ยเอ้ย เยอะจัดเลยพี่นะ
มันคือตี้เนี่ย
น้ำมันด่าพี่ ด่าพี่พี่น้ำมันด่าว่าไอ้บอก
เรียบร้อย
เหรอ
มันด่าพี่วะ เออเออ มันบอกว่า N9 กระจอกเลย
<laughs>
ใช่พี่มันด่าพี่ยับเลย มันบอกว่าจำชื่อกูไว้ N ไนน์
มันชื่ออะไรอ่ะ
ตอนนั้นนะพี่ไก่ไข่อ่ะพี่มิพี่
มันชื่ออะไรอ่ะ
ไก่ไข่พี่ไก่ไข่ ด่าพี่ยับเลย
มึงมาสี่กูมาสองอ่ะมึงปากดีใส่กูอ่ะ
แยกแอปไว้ดิ แยกแอปแอปไว้เดี๋ยวฟังเอง
สัตว์ ก็มาเถอะกระจอกชิบหายมึงอ่ะ ช้าดิ จอกว่ะไอ้สัตว์เอ็นนายเหรอไอ้เหี้ยว่าวันก่อนปากดีเหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โง่
พี่
พี่น้ำเมื่อกี้พี่น้ำได้เปิดไมค์ออคุยกับมันปะ
ไม่คุยนั่งฟังเดี๋ยว ไม่เสียเวลาไปเจรจากับคนพวกนี้หรอก อ๋อ ตี้เอล่าไก่ อ่าจำได้ละ เดี๋ยวกูจะประจานมึงด้วยนะ อ่าถ้ามึงเข้ามาดูนะ แม่งบักบอม แสดงว่าเมื่อวานมันก็ดู stream ผม ใช่ไหม ลังบักด้วย เล่นบักด้วย เมื่อวานนี้ผมไม่ได้เปิดไมค์ด่านะ แต่ผมด่าออก stream นะครับ เพราะมันเล่นทุเรศนะ
อ๋อที่พี่พี่น้ำบ่นมันใช่ไหมว่ามันเล่นบักบอมมาใช่ปะ
อ่าใช่ใช่ ที่มันไปสองพี่จำได้ละ
อันนี้เขาเรียกว่าด่าเหรอ
ที่ในบอสอะช็อตในบอสไง
อืม
มันคืออะไรครับ บักบอม ก็คือมันสามารถยิงบอมได้แบบต่อเนื่องอะ
มันยิงรัวๆไง
แบบรัวๆอะ
มันรี
ปกติบอมหนึ่งลูกอะมันจะชักบอมประมาณสี่วิ
รีรีวิ แต่อันนี้มันรีวิเดียว
วิที่สี่คุณจะยิงได้อีกลูกหนึ่ง
วิเดียวเลย
นี่คือการยิงบอมแบบปกติ ใช้เวลา reload กระสุน สี่ วินาที ไม่ว่าใช้กระบอกบอมสีอะไร ก็ใช้เวลา reload กระสุนสี่วินาทีเท่ากันหมดแต่หากใช้บั๊กยิงบอม
สโมกกี่ผมอะผมไม่เห็น
จะสามารถยิงได้อย่างต่อเนื่อง reload กระสุนแค่ หนึ่งถึงสอง วินาทีเท่านั้น
เสียงก็ไม่ใช่เด็กน้อยแล้วนะ ก็น่าจะรู้นะครับ
โตแล้ว
อะไรมันควรไม่ควรนะ เอาเปรียบคนอื่นและยังทำปากดีอีกนะฮะ เสียงก็ดูผู้ใหญ่แล้วนะ แต่ดูไม่ค่อยมีความคิดนะครับ เหมือนเหมือนคิดไม่ได้อะตัวเองทำไม่ดี คนอื่นก็มีสิทธิ์บ่นหรือเปล่า ถูกไหม คุณบักบอมเนี่ยมันคือเรื่องที่ถูกต้องแล้ว คือผมผมบ่นคุณอย่างเงี้ย คุณทำทรงไม่พอใจมาด่าสวน ทั้งที่ไม่มองตัวเองเลย ตัวเองไม่เอาเปรียบคนอื่นอะ บักบอมเอาเปรียบเขานะครับ แล้วก็ตายเมื่อวานเนี่ย เดี๋ยวผมไปตัดคลิปมาให้ดูนะครับผม
มันทำบล็อกบอมหมดเลยพี่
มันบั๊กนะมันบั๊กบั๊กยิงนะระวัง
ระวัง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 บอม ไอ้เหี้ยแม่งบักบอมไอ้ห่าเอ้ย ตัวน่าเกลียด ไอ้เวน
หนูยิงตัวยิงบอมน็อกแล้วตรงเนี้ย
นายบอลบอลพี่หมูมาดี
ตายหมด
หมดแล้วเปล่า
บักบอม ดูทอง
ล่าไก่เหรอครับ ล่าไก่เหรอ
ใช่
บักบอมเหรอฮะ ออกมาดิ้นหน่อยนะออกมาดิ้นหน่อยนะครับ ล่าไก่ล่าหมู มานี่ เดี๋ยวประจานให้ด้วยเดี๋ยว ทำตัวนะ จะบักยิงผมด้วยเมื่อกี้ ทุเรศเกิน